ลมหายใจเย็นเยียบพัดวูบผ่านต้นคอ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท แสงจันทร์สาดส่องลอดม่านเก่าๆเข้ามาในห้อง กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคลุ้งลอยวนเวียนอยู่รอบตัว ผมยืนอยู่กลางห้องโถงของบ้านร้างหลังนี้ บ้านที่ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ บ้านที่ร่ำลือกันว่ามีผีสิง ผมมาที่นี่ทำไมนะ ผมเองก็ไม่แน่ใจ ผมชื่อภาคิน เป็นนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมปีสุดท้าย โปรเจกต์จบของผมคือการออกแบบปรับปรุงบ้านเก่าแก่ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อาจารย์แนะนำให้ผมมาดูบ้านหลังนี้ บ้านที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง มองเห็นวิวเมืองได้สุดลูกหูลูกตา บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคฤหาสน์หรูหราของตระกูลเก่าแก่ แต่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ตอนที่ผมมาถึงที่นี่ครั้งแรก ผมรู้สึกเหมือนถูกสะกด บ้านหลังนี้ดูโดดเดี่ยวและน่ากลัว แต่ก็มีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดผมอย่างประหลาด กำแพงที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ประตูไม้ที่ผุพัง หลังคาที่ทรุดโทรม ทุกอย่างบ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์ในอดีต และความร่วงโรยในปัจจุบัน ผมเดินสำรวจรอบๆบ้านอย่างละเอียด บันทึกรายละเอียดทุกอย่างลงในสมุดสเก็ตช์ร่างภาพคร่าวๆของการปรับปรุง ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวัน จนกระทั่งตะวันเริ่มคล้อยต่ำ แสงสุดท้ายของวันสาดส่องเข้ามาในบ้านทำให้เกิดเงาประหลาดบนผนัง ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมรีบเก็บของและออกจากบ้านไป วันรุ่งขึ้น ผมกลับมาที่บ้านหลังเดิมพร้อมกับกล้องถ่ายรูป ผมต้องการบันทึกภาพทุกมุมของบ้าน เพื่อนำไปใช้อ้างอิงในการออกแบบ ผมเดินเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว ผมเริ่มถ่ายรูปห้องต่างๆ ทีละห้อง ห้องโถง ห้องรับแขก ห้องนอน ห้องครัว ทุกห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ ขณะที่ผมกำลังถ่ายรูปในห้องนอนใหญ่ ผมสังเกตเห็นรอยขีดข่วนบนผนัง รอยขีดข่วนดูเหมือนจะเป็นตัวอักษร ผมพยายามอ่านมัน แต่มันเลือนรางเกินไป ผมถ่ายรูปผนังที่มีรอยขีดข่วนไว้ และตั้งใจจะนำไปวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผมสำรวจบ้านต่อไป จนกระทั่งมาถึงห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินมืดและอับชื้น ผมต้องใช้ไฟฉายส่องนำทาง ผมเดินลงบันไดไม้ที่ผุพังอย่างช้าๆ กลิ่นดินและกลิ่นอับชื้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผมลงมาถึงพื้นห้องใต้ดิน ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินตามหลังผม ผมหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมกวาดสายตาไปรอบๆห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินเต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้ เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ กล่องไม้ผุพัง หนังสือเก่าๆ ผมเดินสำรวจข้าวของเหล่านั้นอย่างสนใจ ผมหยิบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งขึ้นมา หนังสือปกหนังสีดำ ตัวอักษรสีทองบนปกหนังสือเลือนลางจนอ่านไม่ออก ผมเปิดหนังสือออกดู เนื้อหาภายในเป็นภาษาโบราณที่ผมไม่เข้าใจ แต่ผมรู้สึกเหมือนหนังสือเล่มนี้มีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ ผมถ่ายรูปหนังสือเล่มนั้นไว้ และวางมันกลับที่เดิม ผมเดินสำรวจห้องใต้ดินต่อไป จนกระทั่งผมไปสะดุดกับกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง กล่องไม้ถูกปิดล็อกด้วยแม่กุญแจ ผมพยายามเปิดมันแต่ก็ไม่สำเร็จ ผมตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปข้างบนก่อน และค่อยกลับมาพร้อมกับเครื่องมือ ผมออกจากห้องใต้ดินและเดินขึ้นบันไดกลับไปข้างบน ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมเดินออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต และขับรถกลับหอพัก คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมคิดถึงบ้านร้างหลังนั้น คิดถึงรอยขีดข่วนบนผนัง คิดถึงหนังสือเก่า และคิดถึงกล่องไม้ที่ถูกล็อก วันรุ่งขึ้น ผมกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง ผมเตรียมเครื่องมือสำหรับเปิดกล่องไม้มาด้วย ผมเดินตรงไปยังห้องใต้ดินและเริ่มลงมือเปิดกล่องไม้ ผมใช้ครีมตัดแม่กุญแจออกและเปิดกล่องไม้ เมื่อผมเปิดกล่องไม้ สิ่งที่อยู่ในนั้นทำให้ผมตกตะลึง สิ่งที่อยู่ในกล่องไม้คือตุ๊กตา ตุ๊กตาเก่าๆหลายตัว ตุ๊กตาแต่ละตัวมีลักษณะที่แตกต่างกัน บางตัวมีผมสีทอง บางตัวมีผมสีดำ บางตัวมีดวงตาสีฟ้า บางตัวมีดวงตาสีน้ำตาล แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ตุ๊กตาทุกตัวมีรอยเย็บที่ปาก ผมหยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมาพิจารณา ตุ๊กตาตัวนั้นมีผมสีทองและดวงตาสีฟ้า ผมสังเกตเห็นว่าที่คอของตุ๊กตามีรอยแดงเหมือนถูกบีบคอ ผมรู้สึกขนลุกซู่ ผมรีบวางตุ๊กตากลับที่เดิมและปิดกล่องไม้ ผมออกจากห้องใต้ดินอย่างรวดเร็ว และเดินขึ้นบันไดกลับไปข้างบน ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังวิ่งตามหลังผม ผมวิ่งออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิตและขับรถกลับหอพัก เมื่อกลับถึงหอพัก ผมรีบเปิดคอมพิวเตอร์ และนำรูปถ่ายที่ถ่ายไว้มาวิเคราะห์ ผมเริ่มจากรูปถ่ายรอยขีดข่วนบนผนัง ผมใช้โปรแกรมปรับแต่งภาพเพื่อให้รอยขีดข่วนชัดเจนขึ้น เมื่อรอยขีดข่วนชัดเจนขึ้น ผมก็สามารถอ่านมันได้ ตัวอักษรที่ปรากฏบนผนังคือชื่อคน ชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมค้นหาชื่อนั้นในอินเทอร์เน็ต และพบว่าชื่อนั้นเป็นชื่อของเด็กผู้หญิงที่หายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้ ผมขนลุกซู่
ผมเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด เด็กผู้หญิงคนนั้นหายตัวไปในบ้านหลังนี้ และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอพยายามที่จะบอกอะไรบางอย่างกับผม ผมตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง ผมรู้ว่ามันอันตราย แต่ผมต้องการที่จะรู้ความจริง ผมต้องการที่จะช่วยวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมกลับไปที่บ้านร้างในคืนนั้น ผมเตรียมไฟฉาย กล้องถ่ายรูป และเครื่องบันทึกเสียง ผมเดินเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว ผมเดินตรงไปยังห้องนอนใหญ่ และเริ่มถ่ายรูปผนังที่มีรอยขีดข่วน ผมถ่ายรูปหลายๆ มุม และพยายามที่จะจับภาพเงาประหลาดที่อาจจะปรากฏขึ้น จากนั้นผมเดินไปยังห้องใต้ดิน ผมเปิดกล่องไม้และหยิบตุ๊กตาตัวที่มีผมสีทอง และดวงตาสีฟ้าขึ้นมา ผมพูดกับตุ๊กตาว่า หนูต้องการจะบอกอะไรกับพี่ บอกมาได้เลย พี่จะช่วยหนู ทันใดนั้นไฟในห้องใต้ดินก็ดับลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมเปิดไฟฉายและส่องไปรอบๆห้อง ผมเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง ผมพยายามที่จะเพ่งมอง แต่เงาประหลาดก็หายไป ผมรู้สึกกลัว ผมรีบออกจากห้องใต้ดิน และเดินขึ้นบันไดกลับไปข้างบน ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินตามหลังผม ผมวิ่งออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต และขับรถกลับหอพัก เมื่อกลับถึงหอพัก ผมรีบเปิดเครื่องบันทึกเสียง และฟังสิ่งที่บันทึกไว้ ในเครื่องบันทึกเสียงมีเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงกระซิบนั้นพูดว่า ช่วย ด้วย ผมขนลุกซู่ ผมรู้ว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังขอความช่วยเหลือจากผม ผมตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมไปที่ห้องสมุดและค้นหาข่าวเก่าๆเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมพบข่าวเก่าๆหลายชิ้น ข่าวเหล่านั้นบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจไม่สามารถหาตัวเธอพบ ผมอ่านข่าวเหล่านั้นอย่างละเอียด และสังเกตเห็นว่ามีข่าวชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ ข่าวชิ้นนั้นบอกว่าก่อนที่เด็กผู้หญิงคนนั้นจะหายตัวไป เธอได้เล่าให้เพื่อนฟังว่า เธอเห็นชายแปลกหน้าอยู่ในบ้านของเธอ ผมรู้สึกตื่นเต้น ผมคิดว่าผมกำลังใกล้จะไขปริศนาการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้ว ผมตัดสินใจที่จะสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายแปลกหน้าคนนั้น ผมไปที่สถานีตำรวจและขอตรวจสอบแฟ้มคดีเก่าเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้น ตำรวจอนุญาตให้ผมตรวจสอบแฟ้มคดีนั้นได้ ผมอ่านแฟ้มคดีนั้นอย่างละเอียด และพบว่าตำรวจเคยสอบสวนคนหลายคนในคดีนี้ หนึ่งในนั้นคือคนสวนของบ้านหลังนั้น ผมตัดสินใจที่จะไปพบคนสวนคนนั้น ผมสืบหาที่อยู่ของเขาและเดินทางไปพบเขาที่บ้านของเขา เมื่อผมไปถึงบ้านของคนสวน ผมพบว่าเขาเป็นชายชราที่ดูใจดี ผมแนะนำตัวเองและบอกเขาว่าผมกำลังสืบสวนเรื่องราวการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้น คนสวนฟังผมอย่างตั้งใจ เมื่อผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เขาก็ถอนหายใจออกมา เขาบอกผมว่าเขารู้เรื่องราวการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้นดี เขาบอกว่าเขาเห็นชายแปลกหน้าอยู่ในบ้านหลังนั้นบ่อยๆ ชายแปลกหน้าคนนั้นเป็นเพื่อนของพ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าเขาเคยเตือนพ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วว่าชายแปลกหน้าคนนั้นดูไม่น่าไว้ใจ แต่พ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่เชื่อเขา เขาบอกว่าเขาคิดว่าชายแปลกหน้าคนนั้นเป็นคนฆ่าเด็กผู้หญิงคนนั้น แต่เขาไม่มีหลักฐานที่จะยืนยัน ผมถามคนสวนว่าเขารู้หรือไม่ว่าชายแปลกหน้าคนนั้นอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าเขาไม่รู้ ชายแปลกหน้าคนนั้นหายตัวไปหลังจากที่เด็กผู้หญิงคนนั้นหายตัวไป ผมรู้สึกผิดหวัง ผมคิดว่าผมกำลังใกล้จะไขปริศนาการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนนั้น แต่ผมก็ต้องมาเจอกับทางตัน ผมขอบคุณคนสวนและเดินทางกลับหอพัก เมื่อกลับถึงหอพัก ผมรู้สึกท้อแท้ ผมไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ผมคิดถึงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น ผมต้องการที่จะช่วยเธอ แต่ผมไม่รู้จะช่วยเธอได้อย่างไร ผมตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง ผมอาจจะพบเบาะแสอะไรบางอย่างที่ผมมองข้ามไป ผมกลับไปที่บ้านร้างในคืนนั้น ผมเดินเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว ผมเดินตรงไปยังห้องใต้ดิน ผมเปิดกล่องไม้และหยิบตุ๊กตาตัวที่มีผมสีทองและดวงตาสีฟ้าขึ้นมา ผมพูดกับตุ๊กตาว่า หนูต้องการจะบอกอะไรกับพี่ บอกมาได้เลย พี่จะช่วยหนู ทันใดนั้นผมก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังดึงผม ผมถูกดึงเข้าไปในความมืด ผมรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อผมรู้สึกตัวอีกครั้ง ผมพบว่าตัวเองอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ห้องนั้นเป็นห้องที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในบ้านหลังนี้ ห้องนั้นเป็นห้องลับ ห้องลับนั้นเต็มไปด้วยของเล่น ของเล่นเก่าๆ ตุ๊กตา รถของเล่น หนังสือ ผมเดินสำรวจห้องลับนั้นอย่างสนใจ
ผมรู้สึกเหมือนห้องลับนี้เป็นห้องของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมสังเกตเห็นว่ามีตุ๊กตาตัวหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ตุ๊กตาตัวนั้นมีลักษณะเหมือนกับตุ๊กตาที่อยู่ในกล่องไม้ ตุ๊กตาตัวนั้นมีผมสีทองและดวงตาสีฟ้า แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ตุ๊กตาตัวนี้ไม่มีรอยเย็บที่ปาก ผมหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาพิจารณา ผมสังเกตเห็นว่าที่คอของตุ๊กตามีรอยแดงเหมือนถูกบีบคอ ผมรู้สึกขนลุกซู่ ผมรู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาตัวเดียวกับที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเล่นก่อนที่เธอหายตัวไป ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงกระซิบนั้นพูดว่า เขา ฆ่า ฉัน ผมขนลุกซู่ ผมรู้ว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังบอกผมว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ ผมมองไปรอบๆห้องลับ และสังเกตเห็นว่ามีภาพวาดภาพหนึ่งแขวนอยู่บนผนัง ภาพวาดภาพนั้นเป็นภาพของชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นมีลักษณะเหมือนกับชายแปลกหน้าที่คนสวนเคยเห็น ผมจำได้ว่าคนสวนเคยบอกว่าชายแปลกหน้าคนนั้นเป็นเพื่อนของพ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมรู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่าเด็กผู้หญิงคนนั้น คนที่ฆ่าเธอคือเพื่อนของพ่อของเธอ ผมรีบออกจากห้องลับและเดินออกจากบ้านร้าง ผมต้องแจ้งตำรวจให้จับตัวฆาตกร ผมไปที่สถานีตำรวจและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ตำรวจเชื่อผมแล้วเริ่มทำการสืบสวน ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับตัวฆาตกรได้ ฆาตกรยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าเขาฆ่าเธอเพราะว่าเขาต้องการที่จะได้เงินจากพ่อของเธอ เมื่อฆาตกรถูกจับตัว วิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็สงบลง บ้านร้างหลังนั้นก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ผมได้รับการยกย่องจากตำรวจและครอบครัวของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมรู้สึกดีใจที่ผมสามารถช่วยวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ ผมกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง ผมต้องการที่จะบอกลาเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมเดินเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว ผมเดินตรงไปยังห้องลับ ผมมองไปรอบๆห้องลับและพูดว่า หนูไม่ต้องกลัวแล้วนะ คนที่ฆ่าหนูถูกจับแล้ว หนูไปสู่สุคติได้แล้ว ทันใดนั้น ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังกอดผม ผมรู้สึกอบอุ่น ผมรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังขอบคุณผม ผมออกจากห้องลับและเดินออกจากบ้านร้าง ผมรู้ว่าผมจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว ผมออกแบบปรับปรุงบ้านร้างหลังนั้นให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้น และเตือนใจผู้คนถึงความโหดร้ายของฆาตกร บ้านร้างหลังนั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มันไม่ได้เป็นบ้านที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความหวัง ส่วนผมหลังจากโปรเจกต์จบ ผมก็กลายเป็นสถาปนิกเต็มตัว ผมยังคงออกแบบและปรับปรุงบ้านเก่าๆให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผมไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านร้างหลังนั้น มันเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล แต่ถึงกระนั้นในค่ำคืนที่เงียบสงัด บางครั้งผมยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอบคุณ มันเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนนั้น เด็กผู้หญิงที่ผมเคยช่วย